แฟนคลับตัวยงพี่วสอนสวัสดีครับแฟนคลับตัวยงนะแอดวิทนะครับสวัสดีครับคุณนุ่นนภาสวัสดีครับ คุณ เอฟ เอส เอฟ จี นะครับสวัสดีครับ คุณสามสิบ สามสิบสิงหาแอนนะครับสวัสดีครับคุณเกียรติกิรตินะครับเกียรติที่คุณเกียรตินะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ คุณพลอยสตอรี่ดาวลูกไก่สวัสดีครับมนตรีไอเดียชาแนลสวัสดีครับคุณประดิษฐ์นะครับณรออยู่นะครับ พลอยสตอรี่ ซี เอ็ม โอ เชียงใหม่ซาดอสตอรี่สวัสดีครับ คุณอารีนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับขอคุณ อ่า เอ เอส นะครับ เอ เอส อาร์ โอ นะครับกดให้แล้วเด้อนะครับครับผมนะครับป้าสมดาวลูกไก่สวัสดีครับ นะก็ประมาณนี้แม่กำนันสวัสดีครับ ลุงเอากระเทียมแช่น้ำส้มสายชูวางไว้ค่ะไล่ยุงได้ค่ะอ๋อครับผม ขอบคุณครับตันตะวันนะครับคุณละไมสวัสดีครับ คุณกัจจพรมาชัยสวัสดีครับ พาเด็กๆไปดูหนัง เลยไปบ้านลุงพันธุ์ด้วยเปล่าคะคุณสุวรรณา อาจจะไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ก็เดี๋ยวให้ลุงพันธุ์ ให้ลุงพันธุ์แกบอก เอฟ ซี ทุกท่านผ่านไลฟ์สดแกแล้วกันนะครับว่า อาการลูกชายแกเป็นยังไงนะครับนะ ก็ให้สิทธิ์ลุงพันธุ์เต็มที่นะครับให้สิทธิ์ลุงพันธุ์เต็มที่เรื่องการ อ่าบอกเล่าเก้าสิบนะครับเรื่องอาการของลูกชายแกนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ลูกชายแกหายจากอาการป่วยนะครับในเร็ววันนะครับ นะ สิ่งที่ ลุงแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ เต็มใจที่จะ ช่วยครอบครัวของลุงพันธุ์ก็ ขอให้ ลูกชายลุงพันธุ์ จากอาการป่วยไวๆนะครับ แม่สีชาแนลสวัสดีครับคุณสุทินสวัสดีครับ ไทยอมาราชนะครับสวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับเผื่อมีช่องอื่นขึ้นไลฟ์นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้ไป ดูในช่องที่เขามีสาระนะครับมากกว่าช่องของ ที่ลุงอ่าโมโนมที่ลุงขึ้นนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องโมโนมทุกๆท่านนะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับในการดูคลิป ให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปให้ลุงพลป้าแตนนะครับก็เป็นกำลังใจ นะ ให้ลุงป้านะครับ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆไปนะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ก็ย้ำนะครับลุงพลป้าแตนก็คงจะสู้ถึงที่สุดนะครับในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เอฟ ซี ทุกท่านยังจะคงอยู่ให้กำลังใจนะครับลุงพลป้าแตน จนกว่า ลุงป้าจะ ได้รับความยุติธรรมนะครับอย่างที่เคยบอกกับ เอฟ ซี ทุกท่านเสมอนะครับ คุณวิทยาขอบคุณครับ คุณวันเพ็ญคุณวันอะไรคุณอะไรเนี่ยนะอ่านภาษาอังกฤษเนาะ คุณกองแก้วนะครับ คุณวันเพ็ญนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อปู่ปาริจิตนคราช จงปกปักรักษาครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุอนันสุขภละพรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกๆประการนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ วันนี้ก็สาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วม กัน ทำพระป่า นะครับ ไปที่วัดดอนสวรรค์วัดบ้านจำปาดงเหนือหมู่หกนะครับ ก็ขอบคุณผู้นำชุมชน ทุกๆระดับ นะครับที่ ต้อนรับนะครับชาวบ้าน นะทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ที่ต้อนรับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ลุงพลป้าแตนในการทำบุญครั้งนี้นะครับ ก็สาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นอนหลับฝันดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ พยาลงไหนครับผม ครับไม่ได้ ก็ไม่ได้ไม่ใช่บ้าน ตากล้อง
ของปัจจุบันค่ะ แล้วนี่แหละ
ขึ้นไลน์บ่
ขึ้นไลฟ์แล้ว
แม่บุญขึ้นไลน์บ่
จ้า
ค่ำแล้ว
โอ้ยไม่บอกว่าจะขึ้นไลน์ก็จะได้บอกให้ จะได้บอกให้ว่าไปดูช่อง